สวัสดีครับพบกับผมไอเบิร์ด Channel นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมา ต้มยำปลายี่สกนะฮะปลายี่สกนี่ไปได้มาจาก แถวบ้านนะฮะปลาธรรมชาติจากคนที่เขาหาปลากันนะครับพอดีแถวบ้านน้ำมานะครับประตูน้ำก็มีคนไปหาปลาก็ไปเจอปลายี่สกมาก็เลยนำมาต้มนี่ทำเรียบร้อยแล้วครับ นี่บ้างทีๆนะครับชิ้นปลา กันก้างมันเยอะ นะฮะแล้วก็
Okay.
เราก็ได้ตั้งหม้อต้มเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมเครื่องเคียงนะครับตะไคร้ข่าอะไรพวกนี้ใบมะกรูดนะฮะไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ รอน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องต้มยำลงไปเพราะว่าวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆครับก็เลยจัดต้มยำกันแบบรสจัดๆจ้านๆเลยวันนี้โอเคไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ครับตอนนี้น้ำก็ เริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ ใบมะกรูดนะฮะเป็น ใบมะกรูดฉีกนะครับแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ข่าลงไปนะครับนี่ใส่ไปเลยครับใบมะกรูด แล้วก็ข่ากับตะไคร้ครับใส่ลงไปเลย นะครับ ต้นหอมครับ เอ้ยหัวหอมโทษทีแหมพูดผิดครับ ครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วฮะกลิ่นสมุนไพรนี่หอมฟุ้งเลยครับเดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อปลายี่สกของเราลงไปนะครับ แล้วก็ นี่ครับขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่าล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับใส่ลงไปครับ
Okay.
เนื้อปลานี่ก็สดๆเลยนะครับ ได้มาเลยครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับแล้วก็ รอสักพักหนึ่งให้น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ มาเริ่มพอมันสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันอีกทีหนึ่งครับ ปิดฝาไว้ก่อน มาครับ ตอนนี้ต้มยำปลาของเราก็เดือดเลยครับเดี๋ยวเราก็จะมา ปรุงรสเลยครับ ก็ น้ำปลาครับ
Okay.
นี่เราก็จะใส่ พริกขี้หนูทุบ ลงไปนี่ครับ เพิ่มความแซ่บไปหน่อย
Okay.
ครับเมื่อกี้เราก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดเตาแล้วก็เราจะมาปรุงกันอีกทีนะครับไปเลยครับ
Okay.
ปิดแล้วครับ นี่ก็ มะนาวครับ ก็ใส่ตามชอบเลยครับมะนาวใครชอบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านก็ ใส่เยอะเลยครับ ไปนะครับผมก็ไปครับ แซ่บแน่นอน แล้วก็ตามด้วย ผักชี ลงไปเลยครับ ก็จะมี ผมใส่ใบโหระพาลงไปด้วยนะครับเพื่อความหอม
Wow.
สุดยอด ตักใส่ถ้วยแล้วก็มาดูกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยกันเลย โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตาอีกทีนึงครับ ต้มยำของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหน้าตาสีสันเป็นไงครับน่ารับประทานไหมครับ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมกันดู นี่ สดน้ำหมดเลยครับ ลงคอเลยครับ จี๊ดจ๊าดถึงใจแล้วครับ โอเค อันนี้ก็ลองเนื้อปลาลองดูซิเนื้อปลาธรรมชาตินี่จะรสชาติเป็นไง นี่ครับเนื้อปลาควันกุยๆเลยครับ เนื้อปลาหวานมากเลยครับหวานนุ่ม โอเค ผ่านครับ
Wow.
ต้มยำปลายี่สก
Okay. Yeah.
สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย